มาแล้วครับนี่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 คือกล้องวงจรปิดแบบจิ๋วครับที่บอกเลยว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับบอกเลยว่าครับตัวนี้สามารถติดตั้งที่ไหนก็ได้ติดเช็คผัวกันผัวหนีเที่ยวก็ได้ติดข้างทางข้างถนนกันโจรกันขโมยก็ได้ครับติดน้องหมาน้องแมวก็ได้ครับและตัวนี้บอกเลยว่าติดตั้งง่ายๆแบบนี้เลยโอ้โหเขามีตัวยึดสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาและตัวเขาเองครับยังเป็นแม่เหล็กยึดได้แบบนี้ สามารถติดตั้งได้แบบนี้ครับหรือว่าจะติดแบบนี้ก็ได้ติดปุ๊บดูภาพได้ทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ และบอกเลยนะครับว่าตัวนี้สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ไกลทั่วโลกครับไม่มี Wi-Fi ก็ดูได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรก็ดูได้ครับ และตัวนี้นะครับสามารถดูได้ทั้งภาพแล้วก็แอบฟังได้ทั้งเสียงสมมุติว่าคุณเอาไปติดไว้หน้าบ้านนะครับแล้วมีคนเดินผ่านหรือว่าเอาไปติดในรถคุณก็สามารถแอบฟังผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยครับ และตัวนี้นะครับมันมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถพกพาไปไหนก็ได้เคลื่อนย้ายได้ตามต้องการไม่ต้องชาร์จไฟตลอดเวลานะครับถ้าไม่มีแบตก็ชาร์จไฟแต่ถ้ามีแบตก็สามารถติดตั้งที่ไหนก็ได้ครับจะติดเสื้อติดรถติดรถยนต์ติดสัตว์เลี้ยงก็ได้ทุกที่ครับ ปกติตัวนี้ราคาเกือบ สองพัน แต่วันนี้เราไม่ขาย วันนี้นะครับซื้อหนึ่งตัวแถมหนึ่งตัวซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอาไปในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ คนไหนสนใจเอาไปในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บอกเลยว่าตัวนี้เก็บเงินปลายทางส่งฟรีย้ำส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มคนไหนสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม